มาจ้า MAMATUK Channel วันนี้มากินตำมั่วด้วยกันจ้า เฮ็ดตำมั่วเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย อยากกิน ตำมั่วเผ็ดเผ็ดแซ่บๆจากหน่อย มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง นึ่งเสร็จตะกี้หมักแตงโม แตงโมล้างปากก่อน กินข้าวเหนียวกับหมักแตงโม เคยกินบ่ค่ะ เคยกินไหมเอ่ย ข้าวกับแตงโมกับผลไม้ ถ้าไม่แก่จริงกินไม่เป็นนะจ๊ะ <laughs> มาตำมั่วกินกันจ้า อยากกินตำมั่วจ้ะพี่น้องมื้อเนี่ย มีพริกกระเทียมใส่โคกลงไปเลย มักกระเทียมหลายๆพี่น้อง ใส่กระเทียมเยอะๆชอบมันหอม ปลูกแล้วเรียบร้อยพริกกระเทียมนะจ๊ะ ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศจ้ะ ใส่มะเขือเทศนะจ๊ะ ใส่เยอะๆ จะได้อร่อยอร่อย ผิวสวยๆ ผิวงามๆพี่น้อง มะเขือเทศแล้วก็มะนาวจ้ะ มะเขือเทศแล้วก็มะนาวนะคะ โอ้ มะนาวก็ไม่ค่อยมีน้ำ เข้าตาพี่น้อง กระเด็นเข้าตากัน ตำพริกกระเทียมมะเขือเทศ แล้วก็มะนาวลงไปแล้ว ใส่น้ำตาลจ้ะ ชอบหวานก็ใส่เยอะ อันนี้ใส่ช้อนชาจ้ะ ใส่ช้อนชา ผงนัว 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 แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีพี่น้อง น้ำมะขามเปียก เผ็ดอยู่เด้ น้ำปลานิดนึงจ้ะ ใจหลายไว้แล้วเดี๋ยวเค็ม อืม ชิมอีกนิด ชิมอีกนิด ชิมอีกนิดจ้า หน่อไม้จ้ะ มะละกอ หน่อไม้มะละกอ มะกอค่ะ นี่จ้ะ กุ้งหมึก ปลาแซลมอน นัว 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 ตำมั่ว มื้อนี้ตำมั่ว เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เสร็จแล้วพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เทใส่ถาดกันเลยจ้า จ้ะพี่น้อง ขวดคลุกลงไปเด้อ เทลงไปเลยจ้า ตำมั่ว วันนี้ตำมั่ว คลุกไว้นี่ก่อนนะจ้า จะพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่น้องตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง พี่น้องตาแซ่บอีหลี นึกว่าหิวเข่าวเนี่ย <laughs> บ่กล้าใส่พริกหลายเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อ เผ็ดอยู่จ้า แต่ไม่ได้ใส่พริกครบอายุนะคะ ใส่พริกครบอายุ โคกนึงไม่พอใส่ นี่จ้า ตำมั่ว อืม อืม พี่น้อง ติดเหนียววันนี้ แก้วน้ำไว้ใกล้ๆ แก้วน้ำไว้ใกล้ๆ อืม มื้อนี้ตำมั่ว กุ้ง ตำมั่วก็จะมีกุ้งพร้อม <laughs> ตำมั่วนี่คือ ไปค้น ไปค้นในตู้เย็นจ้ะ <laughs> ว่าเหลือ เหลืออย่างแน่ <laughs> ไปดูในตู้เย็นว่าเหลืออะไรมั่ง ก็เอามาตำมั่วๆเลย มี ปลาแซลมอนปลาหมึกกุ้งหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม อืม ก็เลยตำมั่วเลย ผักก็มีแครอท นี่ พี่น้อง คา คานึ่ง คาอ่อนนึ่ง เพิ่มรสชาติ รสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าด <laughs> เราร้อน <laughs> เพิ่มรสชาติ เหล้าร้อน หิวข้าว บายแล้วเพิ่งจะได้กินข้าว นี่ มะระพี่น้อง ขมอำลำ หืม ขมอำลำ หน่อไม้ มะเขือเทศ มะละกอ มะเขือเทศกินเยอะๆเยอะผิวสวยๆ <laughs> วัยนี้แล้วจะทันมั้ยเนี่ย <laughs> วัยนี้แล้วจะทันไหม <laughs> อืม อืม ปลาหมึก ปลาหมึกพี่น้อง ที่บอกว่า กินผู้เดียว โอ้ยไก่กันมันมันขันดีเนาะ นั่งเบิ่งข่าวน้องชมพู่ โอ้ยจะเป็นนานแล้วนานเลิกเนาะพี่น้องเนาะ จ้าเป็นจังไดกัน น่าสงสารแต่เด็กน้อย ชะตากรรมก่อนตาย จ้าจะทรมานหรือบ่ทรมานแต่ดีโตนซาด อาพับให้ แต่ดีโตนซาดก็ คนเฮ็ดก็ เฮ็ดบาปกันพูดเนาะ ดูอย่างน้อยนึง ทำร้ายได้ลงไป กรรมไผ่ใครก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็คงได้รับกรรมกันเลยสิ ว้าว กินไปกินมาก็เผ็ดได้ละพี่น้อง เผ็ดอยู่นะคะ โอ้ยเผ็ด กินไปกินมาก็เผ็ด กุ้งอ่ะ แม่ตุ๊กส่วนมากก็จะกิน ค่อนข้างไปทางสุกอะเนาะ แม่ตุ๊กจะไม่ค่อยกินดิบมากนะคะ เป็นคนไม่ค่อยกินดิบตั้งแต่ไหนแล้ว กินสุก <laughs> ดิบก็มีบ้าง แต่ไม่กล้ากินเยอะ ดิบมันก็จะเป็น กุ้งแช่น้ำปลาโอเคค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ตำยำกุ้งอะไรพวกเนี้ย ดิบกินได้อยู่แต่แต่จะกินไม่เยอะ เราก็กินตามสไตล์เราเนาะค่ะเนาะ กินตามสไตล์ของเราเนาะเรากินแบบไหนได้เราก็กินแบบนั้นเป็นตัวของตัวเองนะคะ อยากเลียนแบบเขาก็เลียนบ่ได้หรอกจ้าคนเราไม่เหมือนกันสไตล์ใครสไตล์มัน <laughs> กุ้ง อย่ามือพร้อมเลยเนาะ หมึก กุ้งจ้ะ ไม่ต้องใส่กระบอกนี้มันเย็นนานดี แตงโม แก้เผ็ด เกี้ยงถาด กินจนเกี้ยงถาดจ้าแล้วเหลือแต่ผัก ฟักทอง ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็ลองทำกินนะคะตำมั่ว <laughs> ตำมั่วพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อแซ่บอยู่จ้าแซ่บแซ่บกินจนเกลี้ยงถาดเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้ออย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามให้ MAMATUKCHANNEL ด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ